สวัสดีค่ะในนามคริสตจักรพรประเสริฐนะคะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่การนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะค่ะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามนะคะขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มานมัสการพระองค์เจ้าขอให้การนมัสการนี้เป็นที่พอพระทัยและเป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านะคะเราจะมาร้องเพลงร่วมกันนะคะ ช่วยกันร้องนะคะ เพลงจอมโยธานะคะ โดยพระเจ้าพวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรง ให้เราเป็นไทย โดยพระคำที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจึงมีกำลังโดยพระองค์ ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราโห่ร้องด้วยเพลงแห่งความมีชัย จอมโยธา จอมโยธา ดูเถิดพระเจ้าเป็นความรอดของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยเพราะพระเจ้าเป็นกำลังและบทเพลงของข้าข้าจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยลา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  ลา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  ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าพระเจ้าเป็นความรอดของข้านะคะเราจะไว้วางใจและไม่กลัวเลยนะคะค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ เราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยหัวใจของเรา ด้วยจิตวิญญาณของเรานะคะ เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เร เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณ เราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณ เป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์ แสวงหา ด้วยความรักด้วยชีวิต สิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 ฮา ฮาเลลูยา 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 พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้านะคะเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่นะคะค่ะแล้วในช่วงเวลาอันสำคัญต่อจากนี้ไปนะคะเราจะมาฟังคำเทศนาจากท่านศิษยาภิบาลของเรานะคะท่านศาสนาจารย์ดอกเตอร์สัมฤทธิ์ วงษ์สังข์ค่ะขอเรียนเชิญท่านนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้า อยู่ที่คริสตจักรพรประเสริฐ ภาคที่หกแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ได้รับเกียรติเชิญจากพี่น้อง ที่ออกอากาศ ในเรื่องเกี่ยวกับคำสอนของพระเจ้า วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ โรงพยาบาลแมคเคน โรงพยาบาลแมคเคนเป็นโรงพยาบาลที่รักษาคนโรคเรื้อน ที่เชียงใหม่ เริ่มโดยมิชชันนารีหมอแมคเคน ข้าพเจ้าเคยไปทำงานที่นั่นและยังไปอีกหลายที่ในจังหวัด อื่นๆวันนี้อยากจะ เรียนท่านว่าพระเยซู ทรงชำระคนโรคเรื้อนให้หายถึงสิบคน เมื่อพระองค์ดำเนินไปในระหว่างทางในแคว้นสมาเรีย และแคว้นกาลิลี พระองค์กำลังเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มลงไปทางใต้ เมื่อผ่านหมู่บ้าน พระองค์เข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีคนโรคเรื้อนสิบคน มาพบพระองค์ยืนอยู่แต่ไกล และส่งเสียงร้องว่า เยซูนายเจ้าข้าโปรดให้ โปรดได้เมตตาข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด เมื่อพระองค์ทรง เห็นแล้วจึงตรัสแก่เขาว่า ท่านจงไปสำแดงตัวแก่พวกปุโรหิตเถิด ซึ่งเขาอยู่ที่พระวิหารใน เมือง เมื่อกำลังเดินไปเขาทั้งหลายก็หายสะอาด ฝ่ายคนหนึ่งในพวกนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองสะอาด คนอื่นๆนั้นก็ คิดเหมือนกัน เมื่อเขาหายสะอาดแล้วจึงกลับ มาสรรเสริญพระเจ้า ด้วยเสียงดัง และกราบลงที่พระบาทของพระเยซู โมทนาพระคุณของพระองค์ คนนั้นเป็นชาวสมาเรีย ฝ่ายพระเยซูตรัสว่า มีสิบคนหายโรคเรื้อนไม่ใช่หรือ แต่เก้าคนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่เห็น มีผู้ใดกลับมาสรรเสริญพระเจ้าเว้นไว้แต่คนต่างชาติคนนี้ แล้วพระองค์ตรัสกับคนนั้นว่า จงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้ตัว เจ้าหายจากโรคเป็นปกติ ข้อความนี้มีความหมายสำหรับชีวิตประจำวันแม้ว่า พวกเราทั้งหลาย ได้เห็นเลยว่าเพราะความรักของพี่น้องที่รักพระเจ้าได้ตั้งโรงพยาบาลรักษาคนป่วยโรคเรื้อน แม้ว่าจะอยู่พระประแดงที่แห่งหลายแห่ง มีน้อยลงน้อยลง มันอาจจะมีอยู่ทุกคนแต่ถามว่า เรามีโรคเชื้อโรคเรื้อนอยู่ไหม ก็น่าจะมีนะแต่มันไม่ออกอาการเพราะภูมิคุ้มกันของเราดีอยู่ ในนี้บอกว่ามีคนโรคเรื้อนสิบคนเดินริมถนน เมื่อเดินไปก็จะเอาผ้าคลุมและเดินห่างประมาณ สามวาห้าวาจากริมถนนไม่มีสิทธิ์จะเดินตามถนนเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป เมื่อใครมาใกล้ก็จะร้องว่า ออกไปห่างๆข้าพเจ้าเป็นคนโรคเรื้อน นะเป็นคนสกปรกเป็นคนโรคเรื้อนแล้วก็ก้มหน้า ถ้ามาเดินบนถนนเขาจะเอาหินเอาไม้ตีพวกคนเหล่านี้ขว้างคนเหล่านี้ เพราะเขาไม่มีสิทธิ์เหมือนคนอื่นๆเพราะเป็นคนป่วยโรคเรื้อน และบางคนไม่ได้กลับบ้านเป็นห้าปีสิบปีเพราะอะไรครับ เขาต้องไปอยู่ในถ้ำไปอยู่ในที่ที่ของคนป่วยโรคเรื้อน แล้วก็มีอาหารไปส่งเป็นครั้งคราว ชายสิบคนเป็นคนป่วยโรคเรื้อนบังเอิญหรือยังไงไม่ทราบ เมื่อพระองค์เสด็จลงมา จากกาลิลีเพื่อจะไป ทางภาคใต้ นะ และก็เมื่อพบ คนเหล่านี้ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อคนโรคเรื้อนได้ยินข่าวเรื่องพระเยซูเสด็จมาก็อยากจะอยู่ และรับการรักษา เมื่อเขาอยู่แต่ไกล ก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะมีคนตามพระเยซูกลัวว่าจะถูกทำร้ายเพราะคนโรคเรื้อนจะเข้ามาริมถนนหรือในหมู่คนไม่ได้เขาไม่มีสิทธิ์อาจจะถูกทำร้ายถึงพิการหรือตาย เมื่อพระองค์ทรงเห็นคนเหล่านั้น จึงตรัสกับเขาว่า เจ้าทั้งหลายทั้งสิบคนเนี่ยนะ พระเจ้าทรงเมตตาท่าน โดยความเชื่อ ท่านก็เดิน ต่อไปข้างหน้าไปที่กรุงเยรูซาเล็มหรือที่มีโบสถ์ แล้วไปสำแดงตัว แก่พวกปุโรหิตที่โบสถ์นั้นเถิด เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินดังนั้น เขาเกิดความเชื่อ เพราะไม่มีใครพูดกับเขาอย่างนี้ด้วย สิทธิที่มีพลังอำนาจอย่างมหาศาล เขาเดินไปด้วยความเชื่อเดินไปไกล ใกล้จะถึงพระวิหารแล้วมีคนหนึ่ง คิดได้ว่าตัวเองนี่เป็นคนนอกเป็นคน อยู่อีกแคว้นหนึ่งเขาเรียกว่า ไม่ใช่คน อิสราเอลเป็นคนต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในเรื่องกับคนอยู่ในประเทศนั่นแหละ เขาก็กลับมาหาพระเยซู ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ชัดว่าเมื่อพระองค์ พบคนนี้เขากราบลง ถึงแทบพระบาทของพระองค์ก้มลงกราบพระองค์ พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ด้วยเสียงดัง เพราะว่าการที่เขามาโมทนานั้น เขาเป็นคนต่างชาติได้หายป่วย เมื่อดูแล้วเนื้อหนังมังสา เขากลับคืนเป็น คนปกติได้ พระเยซูรู้ว่าคนนี้หายแล้วโดยความเชื่อทำไมเขาไม่ไปที่โบสถ์ เพราะเขาเป็นคนต่างแดนต่างชาติเขาจะไม่ไปที่นั่น อีกเก้าคนนั้นไปเพื่อจะไปสำแดงตัวแก่คนที่โบสถ์ซึ่งเป็นปุโรหิต เพื่อจะตรวจตามร่างกายว่าหายแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปทิ้งแล้วก็ประกาศว่าคนนี้หายจากโรคเรื้อนแล้ว แต่คนนี้กลับมาขอบคุณพระเจ้า พระองค์ถามว่า อีกเก้าคนนั้นหายไปไหน เว้นแต่ คน ต่างชาติคนนี้ แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาว่าจงลุกขึ้นไปเถิด ความเชื่อของเจ้าได้กระทำให้เจ้าหายโรคเป็นปกติ แต่อีกเก้าคนนั้นไปที่พระวิหารเพื่อจะให้ปุโรหิตดูตรวจร่างกายว่าหายไหมเขาคงหายครับ คนที่ประกาศว่าเขาหายโรคแล้วเป็นปุโรหิต แต่ปุโรหิตคงไม่รู้ว่าใครเป็นคนรักษาโรคให้หาย ครับบางครั้งเราก็ลืมไปแล้วว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ย พวกคริสเตียนได้นำ หมอ คนมีความรู้รักษาคนเจ็บคนป่วยพี่น้องครับ มีคนหนึ่งกลับมาขอ เอากลับมาหาพระเยซู เพราะเป็นคนต่างชาติเขารู้ว่า พระเยซูรักษาเขาให้หายพี่น้องครับเรื่องนี้อาจจะไกลตัวท่านในยุคเหล่านี้ แต่ให้ท่านรู้นะว่า คนคนนี้ เป็นคนที่รู้จัก กลับมาขอบคุณพระเจ้า เพราะไม่มีใครจะทำ เรื่องนี้ยิ่งใหญ่ได้นอกจากพระองค์เท่านั้น ถ้าถามมาแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเรา ความผิดบาปของเรา การกระทำชั่วใดๆและสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้อง ผิดศีลธรรมหรืออะไรอื่นๆที่เป็นคนไม่ปกติมีความทุกข์ในใจที่ทำชั่วร้าย ก็เปรียบได้กับคนที่มีโรคเรื้อนอยู่ในใจ บางคน ทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายพ่อแม่ และทำอะไรที่ไม่เหมาะสม ไม่รู้จักคุณคน ท่านพี่น้องครับ เรา มีเชื้อโรคเรื้อนแต่ไม่มีอาการ แต่โรคเรื้อนในจิตใจจิตวิญญาณที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่เชื่อฤทธิเดชของพระเยซูอันนี้น่ากลัวมากครับ ข้าพเจ้าได้เห็นหลายหลายคนที่หายเจ็บป่วยแล้วมาเยี่ยมข้าพเจ้า เขาก็เป็นปกติอาจจะมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไม่รังเกียจ เราก็ทานข้าวด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เรียนพระคัมภีร์ด้วยกันเพราะคนเหล่านั้นหายแล้ว เอารูปเก่าๆมาให้ดูโอ้โหดูไม่ได้เลยนะ ผู้หญิงคนหนึ่งก็หน้าตาดีดีคนหนึ่งหน้าตาดีเอารูปเก่าๆมาให้ดูโอ้ยดูไม่ได้เลย โอ้หน้าตาเลอะ ข้าพเจ้าอยากจะจบตรงนี้ว่า คนต่างชาติ กลับมาขอบคุณพระเจ้า เขารู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์เดชที่จะรักษาให้หาย แต่อีกเก้าคนนั้นเป็นชาวอิสราเอลทำตามประเพณี ทำตามระเบียบ แล้วให้ปุโรหิตเป็นคนประกาศว่าเขาหายโรคแล้ว ความจริงไม่ใช่ปุโรหิตเป็นคนรักษาโรคให้หาย แต่พระเยซูเท่านั้นแหละเป็นคนที่รักษาโรคให้หาย แต่เขาก็ได้ประกาศตัวแล้วว่าเขาหายป่วยเป็นปกติ ท่านพี่น้องครับ ความจริง ชีวิตของคนเราเนี่ย ถ้าเราจะเปรียบไปแล้ว บางครั้งชีวิตของเราเนี่ยไม่สวยงาม เพราะจิตวิญญาณเราไม่ได้ยกให้พระเจ้า เราไม่ได้รับการตกแต่งเราไม่ได้รับการ รักษาจากพระเยซู ความบาป ความไม่ดีในชีวิตของเรา เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความทุกข์วันนี้อยากให้ต้อนรับพระเยซูให้ท่านทั้งหลายฟังพระคำของพระเจ้าแล้ว ต้อนรับเถอะครับ เพื่อชีวิตของท่านจะได้ หายครบอย่างบริบูรณ์ พระองค์มาเพื่อจะให้เรา ได้รับการรักษาให้หายอย่างบริบูรณ์ ขอให้การฟังพระวจนะในวันนี้ ได้คิดถึงคนหนึ่ง กลับมาขอบคุณพระเยซู พระเยซูอยู่ที่ไหน พระเยซูอยู่กับท่าน เมื่อท่านอธิษฐานพระเยซูอยู่ตรงนั้นเมื่อท่านทูลขอต่อพระองค์ พระองค์เสด็จมาในทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์อยู่กับท่านแน่นอนพระเจ้าจะรักษาท่านทุกคนในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในการ ฟังพระวจนะวันนี้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ข้ามอบถวายทั้งกายใจปรีบูชา ผู้วายชีวา ช่วยข้าพ้นจากบาปพลัน โปรดทรงปราณีให้มีแต่ความสุขสันต์ ดำเนินชีวันทรงทันขอนำมันข้า ข้าขอถวายสิ่งดีทั้งหลายแด่องค์ ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้ามอบถวายกายใจวาจาแด่องค์ผู้มีด้วยความยินดี ทำตามพระทัย โปรดเปิดดวงใจ พึ่งในพระคุณเมตตา ตลอดชีวา ขอนำความสุขสมบูรณ์จะอยู่แห่งใด พระพรอำนวยเพิ่มพูน ปวงชนเกื้อกูลสรรเสริญเทิดทูนทรงทัน ข้าขอถวายสิ่งดีทั้งหลายแด่องค์ ราชามอบวันเวลา ปัญญาและดวงชีวิตข้ามอบถวายกายใจวาจาแด่องค์ผู้มีด้วยความยินดี ทำตามพระทัย